สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox ครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 33 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น The Mimic กันต่อเลยครับ เข้าไปเล่นเลยครับ วันนี้ผมจะมาลุยต่อใน Chapter 4 กันครับ จัดไปครับด่าน4 Nightmare Start Solo เลย มาเริ่มกันเลยครับ ห้ามตายเหมือนเดิมครับ แล้วก็ศัตรูจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ช่วงแรกให้มาที่ห้องนี้ก่อน กุญแจในลิ้นชักมานะครับ เอามาไขตรงห้องข้างล่างครับ ประตูซ้าย โอเค แล้วก็เข้าไปเอากุญแจดอกที่2ครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นหยิบแฉลงมาครับ เปลี่ยนเป็นตะขอ เรียบร้อย มาเจอผีนอนอยู่ครับ ตื่นได้แล้ว มีเรื่องต้องคุยกัน เอามาไขประตูนี้นะครับ เดินไปยาวๆเลย ตอนนี้ก็มาถึงภารกิจด่านแรกครับ คือให้คุณผู้ชมครับ เดินผ่านหุ่นที่ยืนนิ่งๆครับ ซึ่งบางตัวจะสามารถโจมตีเราได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการเดินด้วยนะครับ ช่วงแรกยังไม่มีครับ จะเริ่มมามีตรงต้นไม้ต้นนี้ครับ ตัวนี้เลย สวัสดี
Hello.
ยืนแข็งทื่อเลยนะ แล้วก็ทำการเดินห่างๆแบบนี้ครับ ให้ระยะห่างประมาณสักเป็นหมอกๆแบบนี้ครับ นี่ตัวที่2กวาดสายตาไปมาตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่3ตัว นี่ไง เกือบรอดแล้วรอดแล้ว หมดยังหมดยังหมดยัง หมดแล้วหมดแล้วอ๋อ เกือบเครอดครับ เกือบไป แล้วก็มาเปิดประตูครับ จบ part แรกเลย ปึ๊บ ด่านต่อมาครับ จะเป็นด่านโรงเรียนคล้ายๆ chapter 1เลยครับ ไม่คล้ายครับ เหมือนเลยดีกว่า <laughs> ก็จะมีทางสถานที่เปลี่ยนแปลงครับ แบบนี้ โอ้โห มาเป็นเงาเลย จากนั้นให้คุณผู้ชมครับตรงตามทางไปถึงโรงเรียนด้านหน้าเลยนะครับ เมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วครับ จะมีภารกิจให้ทำก็คือรวบรวมวิญญาณผีเสื้อทั้ง13ตัวแล้วก็หากุญแจในการไขประตูลับด้วยนะครับมาเริ่มกันเลย ผีเสื้อจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ผีก็จะเปลี่ยนด้วย อันดับแรกหาห้องเข้าไว้ก่อนมันมาแล้ว เก็บวิญญาณผีเสื้อแนะนำให้ดูทั่วๆนะครับฟังจากเสียง ผีคนละตัวครับเป็นผีที่เจอตอนแรกที่จำสแกนเราเนี่ยแหละ วิ่งเร็วอยู่ ทำการเปิดล็อกเกอร์ไว้ด้วยครับเพื่อความปลอดภัย มาแล้ว เร็ว ฮึบเกือบ ได้กุญแจมาพอดี ผีตัวนี้วิ่งเร็วมาก ผมจะต้องไปห้องเมื่อกี้ มันมีวิญญาณผีเสื้อวางไว้อยู่ โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยวิญญาณผีเสื้ออยู่นี่เองโห ไปผมไปเถอะ ผมไปทำอะไรให้เขาโกรธเนี่ย ไปที่เดิมเนี่ยแหละเอาให้ได้ แนะนำให้เดินนะครับตรงนี้อันตรายมันเป็นจุดเชื่อมโยง นี่ไง กุญแจจะมี2ดอกเพราะฉะนั้นก่อนไปขึ้นชั้น2ครับให้เก็บกุญแจให้ครบก่อน ต่อหน้าต่อตา เปิด หยิบมา ไล่เปิดทีละห้องเลย วิญญาณผีเสื้อวางไว้อยู่ เก็บมาเปิดล็อกเกอร์ทิ้งไว้ จุดที่อันตรายคือตรงระหว่างบันไดนี่แหละ โอ้เสียงเซนไม่ดี ไฟกระพริบก็แนะนำให้หลบได้ครับ เป็นสัญญาณเตือนอีกอย่างหนึ่ง เหลือกุญแจอีกดอกหนึ่งต้องหาเอาขึ้นไปเปิดชั้น2น่ากลัวมาก เหลือห้องไหนยังไม่เปิด นี่ไง เก็บมา กุญแจอยู่ไหน ต้องการกุญแจ หน้าบันไดเลยไปเลยเข้าเลย อ๋อมันสลับหมดเลย งั้นผมต้องหากุญแจก่อน เดี๋ยว ผมจำได้มันจะมีห้องหนึ่ง วางกุญแจกับผีเสื้อติดกัน ไม่ เร็วเร็วเร็ว นี่ไงเจอห้องแล้ว นี่ ไปชั้น2แล้วนะ ห้องนี้แหละ198เก็บมา จากนั้นขึ้นไปชั้น2ครับ ต้องดูจังหวะผีดีๆครับมันจะสวนทางกันได้ อาจจะต้องเสี่ยงดวงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงครับว่าผีมันเดินถึงไหนแล้ว ค่อยๆเดินนะครับ เมื่อเดินขึ้นมาโฟกัสที่ประตูซ้าย ดูผีมัน ไปเลย วัดดวงรอดแล้ว จุด save จุดแรก แล้วก็วกไปเรื่อยๆครับไล่เคลียร์ทีละจุด ล็อกเกอร์ ไขเลย โอเค ได้กุญแจมาแล้ว รอให้เสียงมาอีกรอบนึง พูดถึงก็มาเลย แง้ม สะดวกนะ แนะนำให้เดินครับอย่าวิ่ง เดี๋ยว stamina ไว้หนีมันได้อยู่ เก็บมาขายดวนโอเค เหลืออีก2ดวง อย่า เหลือตรงกลางยังไม่ได้ไปครับ จะไปยังไงดี ลองมันจะเอกเข้าเฮ้ยอย่า เข้าเข้าเข้า โอ้ย จังหวะต้องใช้ฝั่งนี้เข้าไปเลย เกือบอีกดวงเดียวห้องไหนนะ ห้องไหนห้องไหน ห้องไหนไม่เปิดห้องนี้ไง โอเค เรียบร้อยครับครบ จบ part yes ด่านต่อมาครับ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรครับวิ่งไปตามทางได้เลย ถึงแล้วครับรอโหลด ด่านนี้จะเป็น puzzle ครับไม่ยากครับ ไปหยิบวิญญาณผีเสื้อมาก่อน จากนั้นก็ลงไปเปิดประตูสีขาวๆครับ ก่อนไปก็ขอจำรหัสหน่อย2573ลุย2573 2573 2573วางเทียนก่อนนะครับ2573หยิบมาแล้วกลับไปที่เดิม โอ้สะดุดวิทยุ อย่ามาตามจองนางอีก ไล่ด่านที่แล้วไม่พอใช่ไหม จากนั้นให้คุณผู้ชมวิ่งมาประตูนี้ได้เลยจะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับประตูสีขาวแบบนี้ สังเกตง่ายๆ เตรียมพร้อม มา ว่าไงแฟนคลับ ยื่นมือมาให้ด้วย โอเคครับภารกิจด่านนี้ก็ หยิบชิ้นส่วนแล้วมาเผา ด่านนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเดินดีกว่าครับ วิ่งได้เป็นบางจังหวะเอาไว้หนีซามูไรนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงก็มาเลย เบี่ยงแบบนี้ครับสูตร เบี่ยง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 แบบนี้ รอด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  เกือบ สูตรครับถ้าเจอผีซามูไรเมื่อกี้ แนะนำให้พยายามชิดขอบกำแพงให้มากที่สุดครับหามุมหลบเยอะๆครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดอยู่ ในพุ่มไม้ก็หลบได้ครับแต่บางที หลบมันก็เห็นอยู่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเลยถนัดแบบว่าวิ่งซิกแซกหลบมันมากกว่าครับ เดี๋ยวไปเก็บใหม่ ชิ้นแรกมันอยู่ห่างจากตรงอื่น เก็บตรงนี้ก็สบายแล้ว มุมไม่ดีเลยโอ้โห ประตูทันไหม ประตูประตู มันวิ่งเร็วขึ้นอยู่ จำได้ถ้าเล่น normal มันจะห่างประมาณสักนิดหน่อยครับแต่มันเร็วขึ้นมาจุดหนึ่งประมาณนี้แต่มันวิ่งเร็วขึ้นอยู่ต้องระมัดระวังมาก วันนี้จะเก็บได้ไหม ชิ้นส่วนตรงนี้ เก็บ โอเค กลับที่เดิมครับผมจะล็อกขวาครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่เหลือมันจะอยู่ฝั่งขวาหมดเลยแล้วก็จะมีเตาเผาอยู่ตรงนี้ แถวๆกลางๆครับเบี่ยงขวาไปเลยครับ ให้มาทางนี้ก่อน จากนั้นให้ตรงมาหน่อยครับ นะโอเคโชคดี จังหวะมันผ่านก็จะมีวิญญาณผีเสื้อตรงนั้นครับ ต้องเดินครับ stamina จำเป็นมากด่านนี้ ไปตามทางซามูไรเลย รูปแบบการเดินมันจะเน้นไปทางขวาครับจะอยู่มุมนี้ซะส่วนใหญ่ นี่ผมเปิดไฟแล้วนะครับอาจจะมืดนิดหน่อยครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว3ชิ้นนะครับเราไปเผาทีเดียวครับ ยังไงก็ชีวิตเดียวครับเก็บทีเดียวไปเลยเดินมาถึงจุดนี้แล้ว ชิ้นแรกเอ้ยชิ้น4ดิ เอ้ยทางไหนอะ เบี่ยงสูตรต้องใช้สูตรผมแล้ว เบี่ยงแบบนี้ เก็บ stamina ไว้ เบี่ยงอีกโอเค เอ้ย
Run.
โอ้โห จังหวะไม่ดีเลยอย่าขอร้องอ่ะ อดทนไว้ อดทนไว้ ไป วิ่งตรงไปเลยแล้วกันเก็บ stamina ก่อน ผมคิดว่าถ้ามันอยู่ให้อยู่กับที่ก่อนดีกว่า ให้มันอยู่ใน pattern ของมันก่อน เอาไงต่อดี ให้สักพักหนึ่งลองเดินดูชิดขอบกำแพงไว้อาศัยจังหวะและดวงด้วยนะครับตอนนี้ เก็บมาอีก2ชิ้น ตอนเอาไปเข้าหม้อครับอันตรายเหมือนกันนะครับ ผมจะต้องยืนเฝ้าจังหวะนั้นจังหวะเดียวเท่านั้น อย่า โอ้ยมันไหนมันอยู่ไหนอะ แต่ไม่คัดซีนอย่าเพิ่งใช้ ไม่มีนะ จังหวะนี้มันจะเห็นอยู่เอ้ย เอ้ยอย่า เกือบไม่เห็นนะ ไปเลย ครบ ตอนนี้เหลือขากลับผมจะไปทางนี้แล้วกัน ตอนนี้เจอมันบ่อยมาก เล่น normal ก็เจอมันบ่อยมาก ยังไงก็ต้องเดินครับ อยู่ขอบกำแพงไว้ครับดีที่สุด ใช่ทางนี้ปะเนี่ย ทนไว้ตรงนี้ระวังมันจะเป็นจุด เนี่ยมันจะมาอยู่ เฮ้ย พระเจ้า สูตรเดิมเอ้ยไม่ได้ไกลไป อ้าวไปให้มันเห็นอีก เบียง โอเค ตอนนี้เหลือเผาอย่างเดียวแล้วครับเหลือเผาอย่างเดียวแล้ว ตั้งหลักก่อนมุมนี้แหละ มุมนี้เท่านั้น ต้องรอเลย แต่จริงๆผีซามูไรมันก็เดินช้าอยู่นะครับ ถ้ามันไปรอบนึงเราสามารถเคลียร์แบบว่าเก็บของในโซนนั้นได้หมดเลยเนี่ยแหละเตรียมไปเผาออกขวาสุดยอดไปแล้วนะ อย่ามานะ ทยอยเผาก่อนโหมาทำไม โอ้ขอเผาหน่อย ถ้ามันมาวิ่งกลับ แต่จังหวะไม่ใช่มาข้างหลังนี่จบเลยนะ 1 2 3 4โอเค ผ่าน มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ มาไกลมาก ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อีกด่านเดียวเท่านั้น มาดิ จุดสุดท้ายแล้วของ chapter นี้ ออกมาเลย เมื่อมาถึงแล้วนะครับให้คุณผู้ชมรีบวิ่งไป จุดแรกเลยครับหัวใจดวงแรกเพราะตอนนี้ศัตรูยังไม่เดินไม่มาถึงครับ จากนั้นหาตู้ทางนี้ เปิดออกมา นั้น คุณผู้ชมต้องจำตำแหน่งตู้ด้วยนะครับ เรียบร้อยดวงแรก จากนั้นเข้าตู้ครับ ห้ามอย่าให้แขนออกไปแบบนี้ครับ ให้แขนอยู่ข้างในไว้ประมาณนี้ รอศัตรูมาก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้วไปต่อครับ มืดมา จุดที่สอง เปิดตู้ไว้เหมือนเดิม ทำลายหัวใจต่อ เรียบร้อย รอศัตรูมาอีกครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต่อเลยแล้วกัน จากนั้นครับถ้าพังดวงที่3ได้ครับมันจะมีเสียงร้อง จังหวะนั้นอาจจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับ อยู่ห้องนี้ สุดเดิมครับ ทำลายหัวใจมันเลย ตรงนี้เราจะเห็นจุดที่มันวิ่งมาอยู่ ที่สำคัญที่สุดคือต้องจำตู้ไว้ด้วยว่าอยู่ข้างหลังเรา เรียบร้อย ต่อไป สเต็ปเดิมครับรอศัตรูมาครับ ตอนนี้มันจะมีเสียงร้องแล้วครับ มาแล้วครับ เตรียมไปต่อ เอาเข้าตู้ไปก่อน เข้าตู้ปิด โดนที่4จันตรายครับมันอยู่ลึก จังหวะต้องแม่นๆเท่านั้น มาแล้วเตรียมพร้อม ไปเลย ตัวนี้จะอยู่ลึกหน่อย ตัวจะอยู่ฝั่งนี้ เสียงใกล้มากเลย เข้าปิด รอให้ศัตรูมาครับ มาแล้วครับเต็มตัว โอเคมันออกไปแล้ว ทำลายเลย จะพัง ตู้ ปิด เอ้าจังหวะนี้มันออกซ้ายเมื่อกี้ศัตรูไปทางซ้ายต้องให้ออกทางขวาครับเราถึงจะไปฝั่งนั้นได้เตรียมพร้อม ดูซิออกไปทางไหน โอเค ได้ไปสักที ไปทิ้งไว้ก่อน ตู้ก่อน นี่จะเลยลางๆ stand by เรียบร้อย ตู้ เตรียมพร้อมครับไป ต้องไปแล้ว ซ้ายเบี่ยงไป โอเค เจอแล้วหาตู้ก่อน เจอแล้ว จังหวะเงียบๆฟันได้ ต้องถอยดีๆเลย อีกดวงเดียว โอเคเสียงจางแล้วครับไปต่อ อย่า ปิดก่อน เกือบ กลับมาจุดเริ่มต้นแล้วเป้าหมายคือจะไปตู้ซ้ายครับหัวใจจะอยู่ทางขวามือ เตรียมพร้อมครับข้างหน้า ตรงเข้าไปล็อกเกอร์ซ้ายมือแล้วก็ทยอยตอนหัวใจมันครับเงียบนะ ไป หัวใจดวงสุดท้าย ตู้ซ้ายมือรีบเข้าไปเลย เข้าไปปิด โอ้ยไกลมาก เดี๋ยวรอให้เสียงหายก่อนนะครับ จะเดินหน้าแบบตรงแล้วก็ถอยหลังเข้าตู้เลย เงียบแล้วนะ ตู้ อีกรอบหนึ่งมันมาแล้ว เอ้ยเดินมาแล้ว อย่า เงียบแล้ว ลองดู เรียบร้อย โอเค อ๋อจบ Nightmare เลยครับผ่านแล้วนะครับสำหรับด่าน Nightmare นะครับ ยากมากครับบอกเลย ทำได้ครับทำได้ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยครับ ได้มาแล้วนะครับสำหรับตะเกียงในด่าน Chapter 4 นี้ครับก็จะเป็นหัวซามูไรครับภายในตัวตะเกียงนี้ครับ ก็จะสามารถขยับเขยื้อนได้ครับตัวซามูไรนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากครับ ได้ทั้งแสงแล้วก็แอนิเมชันของตะเกียงนี้ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียว และนี่คือ EP ที่ 33 ของเกม Roblox นี้ครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับและขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ